สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ วันนี้ผมยืนอยู่กับท่านรองนายกนะครับท่านเพิ่งได้รับการแต่งตั้งมานะครับท่านรองวินิต ท่านเลขาสุเมธนะครับแล้วก็ท่านผู้จัดการโรงรับจำนำนะครับ วันนี้นะครับ เทศบาลเมืองกระบี่นะครับ เราได้จัดกิจกรรมไถ่ถอนทรัพย์รับจำนำนะครับคือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพคืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับเนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับนำทรัพย์สินเหล่านี้นะครับที่ท่านเห็นวางอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพนะครับที่เราเรียกเครื่องมือทำมาหากินนะครับหินเจียก็ดีเลื่อยก็ดีนะครับ นี่ก็ถังแก๊สนะครับหัวหัวแก๊สนะครับแล้วก็ นั้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับจำนำมาหลายปีมากนะครับแล้วก็ท่านมา ชำระดอกเบี้ยอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ราคาไม่กี่ร้อยวันนี้นะครับราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับทางผมเองนะครับได้ร่วมลงขันกับทีมงานไม่ว่าจะเป็นรองนายกทั้งสามท่านท่านเลขาและท่านสมาชิกสภาบางท่านนะครับเราได้ช่วยกันลงขันนะครับมาไถ่ถอนทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้นำกลับไปทำมาหากินกันอีกนะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราในโอกาสครบหกรอบครับสวัสดีครับ